Fast Mania.
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาพบกับ การทดสอบอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับของ Legender นะครับ เป็น New Fortuner Legender นะครับ ที่ตัวโฉมใหม่ คือ FC หลายคนอยากทราบใช่ไหมครับว่า ตัวนี้เครื่อง 2008 จะประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปทดสอบ อัตราเร่ง0ถึง100 100ถึง100ถึง150 ด้วยโหมดสปอร์ตนะครับเพราะเราที่เราใช้ normal mode เป็นโหมดปกตินะครับ วันนี้เราจะไปลองทดสอบอัตราเร่งตรงนี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปชมกัน เย้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เราจะใช้ ตอนนี้เราจะเติมก่อนออกไปนะครับ เราจะเติมแค่หัวจ่ายตัดกลับมาแล้วก็จะเอาแค่หัวจ่ายตัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันว่าเลขที่ออกมันจะเลขอะไร ครับต่อไปเราจะไปทดสอบอัตราเร่ง0ถึง100 แล้วก็100ถึง150 นะครับ กับ ตัวนี้กับตัว Legender เนี่ย กับ body ที่ 2 ตันกว่าๆ กับแรงบิดที่บอกทำมาใหม่ 500 นิวตันเมตรเนี่ยนะครับ กับ 200 กว่าม้านะครับแล้วเราจะที่สำคัญคือรอบนี้เราจะเปิด Sport Mode นะครับ เป็น Sport Mode นะครับ โอเคครับ วันนี้เราได้พี่เบนซ์นะครับ driver ของเราวันนี้ที่แบบรูปหล่อที่สุดแล้วนี่ครับ วันนี้
ขอบคุณครับ
โอเคนะฮะ โอเคพี่เปิดสปอร์ต
เป็นสปอร์ตเลยครับพี่
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะจับ
โอเค
อัตราเร่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอรถว่างก่อนนะครับ
อ่ะโอเคนั้นหนึ่งสอง
นะครับ 60 80 90 100ยังบอก100ครับ
ร้อย
เหมือนกันนะครับ อันนี้เอาเราเล่นเราไปต่อนะครับ 120 130 140 140นะครับ โอเคนะครับ 150นะครับ 160 180 60นะครับ โอเคครับ 170โอเคพอแล้วครับพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำบทสรุปให้ดูนะครับตอนสักครู่นี้ แต่ว่าเท่าที่เห็นมาคือจากการปรับคันเร่งไฟฟ้ามาก็อัตราเร่งถ้าเกิดเรากระทืบจาก0ถึง100เนี่ย ผมว่าได้ 11 วิเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็
โอเคครับ test drive มาได้ เกือบ 90 โลนะครับ ครึ่งทางพอดีนะครับ วันนี้ก็เป็นการ test drive ที่สมจริงมากนะครับ ไกลด้วยนะครับก็มาจุดพักรถ ตอนนี้เป็นร้านทุ่งเงินนะครับ ก็อยู่ที่ บ้านแยกบ้านหนองแปนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ระยะเวลาในการ test drive มาก็ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ชั่วโมงแบบ 2 ชั่วโมงก็พอสมควรวันนี้เป็นการ test drive ที่ สนุกสนานมากครับ เพราะว่า ทั้งระยะทางนะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้ พี่เบนซ์นะครับของเราครับขับได้แบบจวดจ้าด <laughs> ผมบอกเลยนะ คืออันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ถ้าเกิดผลออกมานะ ผมว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่กินเยอะที่สุดแล้วแหละ เพราะว่าพี่แกไม่แคร์สื่อเลยครับ ไม่ต้องคือไม่ได้เลี้ยงคันเร่งอะไรเลยครับ ความเร็วเฉลี่ยนี่120นะครับ
นี่ใช้ความเร็วตามกฎหมายครับ
<laughs> ไม่มีอันนี้ก็
กฎหมายผมเนี่ย
กฎหมายพี่เบนซ์คนเดียว นะฮะก็ ของแต่ออกมาก็เราเปิดแอร์มาระดับ4ระดับ5เลยนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็รถ
รถไม่มีฟิล์มครับ
ไม่มีฟิล์มครับ
ร้อนมากครับ
รู้ไหมว่ากว่าจะได้คลิปนี้มากูดำไปเยอะแล้วเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปใกล้ถึงปั๊มแล้วแหละ ก็เดี๋ยวไปดู อัตราสิ้นเปลืองบทสรุปของว่ารถคันนี้จะกินน้ำมันขนาดไหนนะครับ ว่ากับน้ำหนักที่2ตันกว่ากับเครื่อง 2,800 นะเครื่อง
ที่หน้าจอโชว์ 11.3 นะพี่
เราจะเชื่อได้ไหมกับหน้าจอ
อ่า
11.3 นะครับ ตอนนี้หน้าจอ 11.3 นะครับ
เดี๋ยวรอดู
ก็วันนี้เราก็ ขอบคุณนะครับ พี่เบนซ์นะครับ ที่มาขับรถให้นะครับ วันนี้ครับพี่เบนซ์เป็น specialist นะครับ สอบถามได้นะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณ โตโยต้าขอนแก่นมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่อุปการะ ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปกันนะครับ ฝากติดตามช่อง Fast Mania ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับ บทสรุปวันนี้เราขับไป 174 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เลขที่ออกครับ ตอนนี้เราไหลๆไปแล้ว ลองดูที่เครื่อง 2,800 <laughs> กับ การขับขี่ที่สุดติ่งกระดิ่งแมว เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่บอกว่าแม็กซิมัมแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอดูเลขที่ออกนะ 174 กิโล เดี๋ยวเราไปดู เฮ้ยได้เว้ย ตัดแล้ว ดูเลขที่ออกกัน
Fast Mania.